ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมา reaction เพลงที่ชื่อว่า เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับผมก็พี่สิงโตร้องนะผมมารับชมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปเขาร้องคนเดียวเลยนะ ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าเคยฟังหรือยังก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะยังนะฮะ ไป
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
ฟังดีมากฮะ
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลบนแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรันหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน
ดีมาก
ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ท่อนต่อไปเนี่ยช่วยร้องให้ดังๆได้ไหมครับ
โอ้ ชอบท่อนฮุกมากนะแต่เมื่อกี้เหมือนจะยังไม่ถึงนะ เป็นท่อนคล้ายๆกระซิบ แต่เพราะมากๆทุกท่อนเลยเพลงนี้
กอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสมฤดี
ใช่ปะ
เราจะบินหนี
ใช่ไหม
ข้ามน้ำทะเลแดนกว้าง
เอ๊ะ
คืนยาวนานรันหัวใจปล่อยความเหงาไป
อืมแต่แฟนคลับน่ารักนะแฟนคลับ
ทอดทิ้งใจ
ดึงดึงกลับมา
รักจะพาเธอเราไปสองคนฉันไม่ใช่ผู้พิเศษ มีเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่ ฤทธิ์เดชไม่เพียงหัว ใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ
โอ้โห
พลาดอีกแล้วอ่ะ
ไม่ ไม่เป็นไร
ผมพลาดอีกแล้วอ่ะให้อภัยผมได้ไหม ให้อภัยได้ครับ ร้องดีร้องดี
พี่พี่คิดพี่คิดร้องดีร้องดี ครับก็จบไปแล้วกับเพลงไม่ใช่ผู้วิเศษ เนี่ยผม ก็ อย่าว่าอย่าว่าแต่พี่สิงห์เลย แอดก็หลงแอดก็ไม่รู้ว่ามันว่ามันมันเริ่มตรงไหนมันเริ่มตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่ก็แฟนคลับก็ ก็ ร้องก็ไม่รู้แฟนคลับก็ร้องถูกหรือเปล่านะเพราะว่าพอพอพอพี่สิงโตร้องต่อแล้วมันก็ มันก็เหมือนจะยังไม่ใช่ นะแต่ว่าก็พี่สิงโตก็ตั้งใจร้องนะครับผม แล้วก็ขอโทษแฟนคลับ ขอโทษนะร้องผิด เขาไม่ว่าอะไรใช่ไหม ทุกคนก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมแล้วก็พี่คิดก็มาบอก อืมร้องดีแล้วไม่เป็นไร เนี่ยครับผมก็ มัน จะเรียกว่าไงอะ อาจจะ ยังไง อาจจะฟังเสียงแฟนคลับร้อง แล้วอาจจะไม่ได้ฟังไอ้ตรงนี้แต่ผมก็ไม่รู้ไอ้ตรงนี้มันมันมันจะบอกอะไรบ้างนะไอ้ไอ้เสียงตรงเนี้ยเนี่ยผม แต่ว่า ก็ทำออกมาได้ดีถือท่อนเห็นไหมตอนตอนเปิดมาคือดีเพราะมากๆร้องเพราะมากๆเนี่ยผม ถ้าไม่ผิดคิวนี่คือ perfect สำหรับเพลงนี้เนี่ยผมดีมากๆแต่ว่าร้องดีมากๆนะไม่เป็นไรเพราะว่าคนเรามันก็มีผิดพลาดนะครับผม ก็เป็นจุดน่ารักของของพี่สิงโตนะครับผมก็เป็น character นะฮะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ